อ้าวครับแกเลือกครับขอให้มีคำว่าใหม่ เริ่มครับ เริ่มเลยแล้ว
ของใหม่
ของใหม่ ไม่มีครับ
ซื้อมือถือมาใหม่
ซื้อมือถือมาใหม่ไม่มีครับ
บอกถามว่าเข้าใจ โอ้โห
วันใหม่
วันใหม่ไม่มีครับ
ชื่อคนมีแน่เลย
ฟังฟัง ผัวที่ดีคือผัวใหม่
ผัวใหม่ ไม่มีครับ
ดูดูดูพี่ไว้ เชียงใหม่
เชียงใหม่ ถูกต้องครับ
ดูพี่ไว้หนึ่งร้อยบาท
เชียงใหม่หยิบตรงนี้ได้เลยครับป้ายนี้ป้ายนี้
ดูพี่ไว้น้อง
ปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ ไม่มีครับ
งานใหม่
งานใหม่ ไม่มีครับ
เฮ้ยอย่าโกงดิอย่าโกง
ถูกแล้วถูกแล้ว
บ้านใหม่
ท้ายบ้านใหม่ มีคำว่าบ้านใหม่เพราะฉะนั้นถูกต้องนะครับ ต้องถูกต้องขอขออภัยอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้นะคะ
อ่าใช่ใช่
ใหม่ดาวิกา
ใหม่ดาวิกาใหม่ดาวิกา มีครับผม เก่งมากครับ ใหม่
ข้าวใหม่ปลามัน
ข้าวใหม่ปลามัน มีครับมีคำว่าข้าวใหม่ถูกต้องครับ ข้าวใหม่อันนี้ บนสุดเลยครับพี่ครับ
หมดแล้วไม่มีแล้ว
รถคันใหม่
รถคันใหม่ ไม่มีครับ
อ้าวแล้วกูเหลืออะไรวะเนี่ย
เมียใหม่
เออแล้วเมียใหม่ไปแล้วยังยังยัง
ผัวใหม่
ผัวใหม่
ผัวใหม่กูเอา
เมียใหม่
เมียใหม่ มีครับผม
ทำไมกูไม่เอา
เมียใหม่
เอ้ยของเรา เฮ้ย
ได้เลย
ฟ้าวันใหม่
ฟ้าวันใหม่วันใหม่
ดูดีๆโก้ดี
ไม่มีครับไม่มี
รักใหม่
รักใหม่รอเรือไม่มีครับ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย ใหม่ใหม่เจริญปุระ
ใหม่เจริญปุระ ไม่มีครับ
อะไรวะ
ต่อเลยครับ
คิดใหม่
คิด ใหม่คอควาย ไม่มีครับ
วัดใหม่
วัด วัดใหม่ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ ไม่มีครับ
สมัยใหม่
เออใหญ่
สมัยใหม่ ไม่มีครับหมดแหละ แฟนใหม่ ไม่มีครับ
แปลกใหม่
แปลกใหม่ ได้ครับผม อันนี้ครับ ตาชา
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ ไม่มีครับ
ที่เที่ยวใหม่
ที่เที่ยวใหม่ ไม่มีครับ
โลกใบใหม่
โลกใบใหม่ โลกใบใหม่ ไม่มีครับ
นักเรียนใหม่
นักเรียนใหม่ ถูกต้องครับ เห็นไหมอันนี้ครับ นี่เลยครับ
รองเท้าใหม่
รองเท้าใหม่ ไม่มีครับ
อนาคตใหม่ พรรคอนาคตใหม่
อนาคตใหม่ ไม่มีครับ
คนสมัยใหม่
สมัยใหม่ คนสมัยใหม่
เฮ้ย
ยังไม่มีครับแต่ใกล้กันแล้วล่ะ
คิดใหม่
คิดใหม่ ไม่มีครับ
รักใหม่
รักใหม่ไม่มีครับ
มีลูกใหม่
ลูกใหม่ ไม่มีครับ
ก้าวไปใหม่
ก้าวไปใหม่ ไม่มีครับ
ปีใหม่เจอมีแต่ของใหม่
<laughs> ไม่มีครับผม
ข่าวใหม่
ข่าวใหม่ ไม่มีครับ
เรื่องใหม่
เรื่องใหม่ ยังไม่มีครับ
อะไรวะ คิดใหม่ทำใหม่
คิดใหม่ทำใหม่
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
อะไรอ่ะ
พูดใหม่
พูดใหม่ มีไหมนะ มีครับผม อันล่างครับ
อ่านใหม่
อ่านใหม่อ่านใหม่ ไม่มีครับ เก่าไป ใหม่มา ไม่มีครับ
ขึ้นเดือนใหม่
ขึ้นเดือนใหม่ไม่มีครับ
เลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งใหม่ ไม่มีครับ
เอา generation ใหม่อ่ะ
generation ใหม่ ไม่มีแต่ก็ก็มีใกล้ๆ generation ใหม่คล้ายๆกันเออก็คงอย่างนั้น
คนรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ ถูกต้องครับมีครับ คำว่ารุ่นใหม่ง่ายๆ
แล้ว generation เนี่ยคนรุ่นใหม่อ่ะ
ไม่ได้คุณคุณใช้ภาษาอังกฤษอ่ะ
ใช่อันนี้เป็นคำภาษาอังกฤษครับ ต่อไปเลยครับ
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ ไม่มีครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ ไม่มีครับ
พบใหม่
พบใหม่ ไม่มีครับ
ได้งานใหม่
งานได้งานใหม่ไม่มีครับเป็นสถานที่ก็ยังมีอยู่นะครับ
เคลียร์ใหม่
เคลียร์ใหม่ไม่มีครับ
เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่ ไม่มีครับ
สูตรใหม่
สูตรใหม่ อืมไม่มีครับได้นะ
ควายตัวใหม่
<laughs> ไม่ใช่อ่ะตามไปขึ้นต้นด้วยคอควายมี
สะพานใหม่
สะพานใหม่ ถูกต้องครับผม
ให้มันมีหน่อย
สะพานใหม่ เอาหลับหลับหลับ ตอบดิเธอ เอามาผ่านไม่เอา ครับ อะไรนะ ความรู้ใหม่ถูกต้องครับ นี่คนฉลาดมันก็ได้เป็นอย่างนี้ไม่เห็นยากเลยคนฉลาดก็ได้เอาได้เอาเห็นไหม
แม่ใหม่
แม่ใหม่ ไม่มีครับ หมู
ใหม่สุคนธวา
ใหม่สุคนทวา ไม่มีครับ
เมื่อกี้แกยังว่านะไปแต่เอาเอา
พระใหม่
พระใหม่ ไม่มีครับ
แนวใหม่
แนวใหม่นอหนูยังไม่มีครับ
ฉบับใหม่
ฉบับใหม่โอ้โหแม่คิดได้ดีมากเลย แต่ยังไม่มีครับ
พนักงานใหม่
พนักงานใหม่ยังไม่มีครับ
พบกันใหม่
พบ กันใหม่พบกันใหม่ มีครับผม พบกันใหม่อันนี้ครับ อันนี้นี่อันล่างครับอันล่างอันล่าง
ยอม
ยอมใหม่ไม่มีครับ
น้องใหม่
น้องใหม่แหมเสียดายไม่มีครับ
ฉลองปีใหม่
ฉลองปีใหม่ยังไม่มีครับ มีพอพานด้วยนะ
ชื่อใหม่
ชื่อใหม่ยังไม่มีครับ
นิมิตใหม่
นิมิตใหม่โอ้โหเก่งมากคิดได้ยังไงเก่งมากเลยยังไม่มีพอพานนี่ง่ายสุดแล้ว ลองพอพานไหม
พักใหม่
พักใหม่ ยังไม่ถูกครับพ่อพอพาน
ฉบับใหม่
ฉบับใหม่ยังไม่ถูกครับ นักศึกษาใหม่ยังไม่ถูกครับ นะ เออ พี่ใหม่ไม่มีครับ
พ่อใหม่
พ่อใหม่ไม่ถูกครับ
พบกันใหม่
พบกันใหม่ไปแล้วยังไม่ถูกครับ
ลองไม่ถูกก็พอ พี่น้องใหม่
พี่น้องใหม่ไม่ถูกครับ
เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่ไม่ถูกครับ
พูดใหม่
พูดใหม่เหมือนจะซ้ำไปแล้วนะครับซ้ำไปแล้วมีคนได้ไปแล้ว
ไม่รู้พี่น้องคนใหม่
พี่น้องใหม่ยังไม่ถูกครับ
นวัตกรรมใหม่
นวัตกรรมใหม่นอหนูคุณสุดยอดมากครับ โคตรเก่งเลยไม่คิดว่าจะมีคนไทยคำนี้ได้ นวัตกรรมใหม่นอหนู พอพาน เอาผ่านยอมแพ้ พบกันใหม่ไปแล้วครับผมมีคนตอบไปแล้ว เพื่อนใหม่ไม่มีครับผม
พบกันใหม่
พบกันใหม่ซ้ำครับ ซ้ำครับ
เก่าไปใหม่มา
เก่าไปใหม่มาไม่มีครับไปแล้ว
อะไรเนี่ย
อืม
ช่างแม่ใหม่
ช่างแม่ใหม่ไม่มีครับ
ฉลองตำแหน่งใหม่
ฉลองตำแหน่งใหม่ยังไม่มีครับเออ
ยาวขนาดนี้ ชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่ สุดยอดมีแล้ว อันนี้ครับ ชีวิตใหม่
เพลงใหม่
เพลงใหม่นั่นแหละที่ต้องการแค่นี้เอง เพลงใหม่ง่ายๆล่างสุดครับ
โอ๊ยคิดไม่ออก
ผ่านครับ ผ่านครับ
ฉลองตำแหน่งใหม่
ฉลองตำแหน่งใหม่ยังไม่มีครับ
ฉลองใหม่
ฉลองใหม่ยังไม่มีครับ
ใหม่แกะกล่อง
ไม่แกะกล่องโอ้ยนักตีไทยดีแล้วใกล้ใกล้อยู่ใกล้อยู่คำ
ใหม่เอี่ยม
ไม่เอี่ยมไม่เอี่ยมก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว ชื่อใหม่ ไม่มีครับ
ไม่ถอดด้าม
ใหม่ถอดด้ามถูกต้องครับผม ใหม่ถอดด้ามมันนี้ครับ ใหม่
มาใหม่
มาใหม่ยังไม่ถูกครับผมชอชิงเนี่ยเกี่ยวกับชื่อ ฉลามใหม่ มันคืออะไรครับฉลามใหม่ <laughs> ผมไม่เข้าใจกับคุณจริงๆ <laughs> เอาคนเก่ง ฉลากใหม่โอ้ยเสียดายยังยังไม่มีครับ
ตลาดใหม่
ประหลาดใหม่เหรอ
ตลาดใหม่ดอนเมือง
ตลาดใหม่อ๋อไม่มีครับอม้าครับผม
มิติใหม่
มิติใหม่โอ้ยคิดคำได้เก่งมากเลยแต่ไม่มีครับคำนี้เสียดาย <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวนี่ Google แล้วนะเนี่ย Google แล้วล่ะ
กูเกิลจะใช้ไม่ได้กูกู้กูกู้ไอ้พอกับย่าเนี่ย
ฉลากของขวัญปีใหม่ยังไม่มีครับ
มัธยมใหม่
มัธยมใหม่ยังไม่มีครับ
มาใหม่
มาใหม่ยังไม่มีครับผมเก่งกันหมดแล้ว มุมมองใหม่โอ้ยังไม่มีครับพูดจาก
อะไรวะฉลามใหม่
ฉลามใหม่เหมือนน้ำอีกแล้วไม่มีฉลามใหม่คืออะไรทุกคนชอบคำจังว่าฉลามใหม่จังเลย
มือใหม่
มือใหม่ถูกต้องครับผม มือใหม่มอม้า เอาละเหลือตืดตืดใหม่
ฉลามใหม่
ฉลามใหม่คนที่สามโอ้โหสุดยอดครับก๊อปปี้นะแต่ไม่มีฉลาม
สัน
ฉัน
สัน
ฉันฉันใหม่เหรอ อะไรจ๊ะ ฉันอะไร ฉันไปต่อแถวใหม่เถอะปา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 ฉัน
ฉันชื่อใหม่
ฉันชื่อใหม่ไม่มีครับ ขอชิงเกี่ยวกับชื่อ
ฉันใหม่ ฉันข้าวใหม่
ฉันฉันข้าใหม่ไม่มีไม่ได้มีคำว่าฉันคือต้นอ่ะโอเคคำว่าฉัน
ฉลองพระใหม่
ฉลองผ้าใหม่ไม่มีครับ นึกนานสุดๆเลย
ฉายาใหม่
ฉายาใหม่นั่นแหละครับเก่งมากครับฉายาใหม่ถูกต้องครับเก่งครับทุกคนสุดยอดเลย